คุณผู้ชมครับมาติดตามเรื่องราวของเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกันหน่อยฮะโอ้โหก่อนหน้านี้นะฮะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่กับครอบครัวเจนนี่รัชนกเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมกับเหตุการณ์รถพลิกคว่ำนั่นเองครับคุณผู้ชมแต่สุดท้ายเนี่ยนะฮะเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะแต่ว่ารถของเจนนี่เนี่ยที่เป็นรถตู้เอาผาดเนี่ยฮะเสียหายเกือบทั้งคันเลยครับคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยนะฮะเจนนี่เองก็ได้มีการซื้อรถใหม่เพื่อที่จะเอามาแทนคันเก่าที่เกิดอุบัติเหตุไปเนี่ยพร้อมกันนี้เนี่ยนะฮะเจนนี่เองก็ยังได้ประกาศขายรถ บี เอ็ม แซด โฟร์ คันเก่านะฮะซึ่งคันแรกเลยของเจนนี่รัชนกในช่วงรับปริญญาที่ซื้อให้เป็นของขวัญตัวเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีการออกรถตู้คันใหม่เพื่อที่จะมาทดแทนคันที่เกิดอุบัติเหตุนะโดยเจนนี่เนี่ยก็ได้มีการโพสต์ภาพลง Facebook น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะเป็นรถตู้คันใหม่สีดำนะครับมีภาพครอบครัวน้องยูจินยิวฉัตรมงคลรวมถึงเจนนี่รัชนกถือช่อดอกไม้แบบมีความสุขนั่นเองฮะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่เอามาทดแทนกันนะโดยเจนนี่เนี่ยได้มีการเขียนคอมเมนต์อธิบายเอาไว้บอกว่ารถคันนี้เนี่ยเอามาแทนคันเก่านะคะใช้สำหรับเดินทางไปทำงานหาเงินเข้าบ้านโดยเฉพาะนั่นเองนะฮะและแน่นอนว่าหลายคนโฟกัสที่ป้ายทะเบียนของรถคันใหม่เจนนี่นะฮะซึ่งป้ายทะเบียนนี้ก็คือ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด นั่นเองนะฮะแล้วก็ที่สำคัญน้องยูจินถ่ายรูปคู่กับรถใหม่ด้วยซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยใครติดตามน้องยูจินมาก็จะรู้เลยเนี่ยว่าให้เลขเด็ดให้หวยเด็ดเนี่ยมาหลายงวดด้วยกันเนี่ยซึ่งหลังจากนี้เนี่ยใครที่อยากเสี่ยงโชคกับน้องยูจินหรือว่ารถคันใหม่ของเจนนี่รัชนกเนี่ยก็สามารถที่จะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันได้เลยนะอาจจะเป็นเศรษฐีคนต่อไปครับคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยฮะก็เป็นเรื่องราวล่าสุดของเจนนี่รัชนกนั่นเองครับแล้วก็นอกจากนี้นะเรื่องบ้านครับคุณผู้ชมใครจำได้ก่อนหน้านี้ที่น้องยูจินเนี่ยโดนยุงกัดจนตาบวมครับตอนนี้เจนนี่เองก็ได้ออกมาพูดบ้างแล้วนะว่ามี plan ว่าจะซื้อบ้านใหม่เนี่ยเพราะว่าไม่อยากให้ลูกสาวเนี่ยโดนยุงกัดเนี่ยแล้วก็อยากจะมีพื้นที่ที่ดินเนี่ยเป็นของตัวเองนะแล้วก็สร้างบ้านสักหลังนึงให้มันจบไปนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันว่าจะซื้อตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็จะย้ายเมื่อไหร่นั่นเองฮะอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นบ้านหลังที่สามของเจนนี่รัชนกแล้วนะที่ซื้อในกรุงเทพนั่นเองครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของเจนนี่รัชนกที่เอามาอัปเดตให้กับแฟนๆของเจนนี่รัชนกแล้วก็น้องยูจินเนี่ยได้ติดตามรับชมกันนั่นเองครับ